สบายดี วันนี้ PAITANGDAI จะปาป้อแม่ปี้น้องไปดูร้านลับร้านหนึ่งที่อยู่แถวบ้านร่องฟอง ที่คนบ้านร่องฟองแถวนั้นจะรู้ดี แต่ก่อนที่เราจะไปดูร้านลับๆ ร้านนั้น เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปซื้อต้นไม้กันก่อน เพราะว่าเป็นร้านของเปื้อนเราเอง เราก็เลยถือโอกาสซื้อต้นไม้ไปแสดงความยินดีกับเปิ้นเหียสักหน้อย ดังนั้นต้นที่เฮาได้ก็จะเป็นต้นช้อนเงินช้อนทอง เอาไว้ตักเงินตักทองหื้อมันไหลมาเทมาเยอะๆ เลย จ้ำล่ำจ้ำล่ำ เฮาก็ได้มาถึงตรงปากตางบ้านร่องฟอง ซึ่งผมจะปาทุกคนมาก็คือร้านเบียร์วุ้น ที่ชื่อว่าร้านบางวันเปิดบางวันปิด มาถึงปุ๊บเฮาก็ต้องมาแสดงความยินดีกับเปื้อนเฮาเหียก่อน แสดงความยินดีขอฟ้าขอฝนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาฤกษ์งามยามดีที่เฮาต้องมาเติมแอลกอฮอล์หื้อร่างกายเฮาเหียก่อน พร้อมแล้วสิ่งที่เฮาต้องการก็มาถึง โอ้ ทุกคน มันตึงเหมาะแต๊ๆ เนี่ยครับ ถัดมาหั้นก็จะเป็นกับแกล้มชั้นดี เพราะว่าอันนี้เป็นลูกชิ้นเอ็นแก้วชื่อดังที่ขายตรงตลาดป่าแดง กินลูกชิ้นเอ็นแก้วคู่กับน้ำจิ้มของเปิ้นที่เป็นสูตรเด็ด มันตึงเหมาะแต๊ๆ เนี่ยครับทุกคน ที่สำคัญเปิ้นหื้อแหนมแต้จิ๋วฟรีตวย นอกจากนั้นแล้วใผผ่านไปผ่านมาบ่ได้แวะเข้าไปนั่ง สามารถซื้อกลับบ้านได้นะครับ เปิ้นมีบริการส่งฟรีถึงบ้านเลย ถ้าเกิดว่าจะมากินที่ร้าน ทางร้านเปิ้นก็มีสถานที่กว้างขวางครับ สบม สบายมากหายห่วง สักกำนึ่งน้องปินปินหมูอวกาศก็มาถึง พร้อมกับรถเคี่ยงกันแดงกู้ใจ มาถึงน้องก็บ่รอเรือรอลิงหยังสักอย่าง จับตั้งจับตั้งใส่ปากหื้อมันต๋ายกันไปข้างนึ่ง เพื่อนๆ ครับ อยากจะบอกว่าร้านนี้เปิ้นได้รางวัลพ่อค้าแซ่บ การันตีจากเพจ PAITANGDAI ถ้าบ่เจื้อก็ลองเปลี่ยนไปนั่งกินร้านนี้ครับ แล้วจะฮู้ว่าป้อก๊าแซ่บขนาดไหน เริ่มใก้พลบค่ำ แสงสีเสียงก็เริ่มมา บรรยากาศก็เริ่มเป็นใจ ใจ๋บ่ใจ๋คือผ่อเอาเต๊อะครับ ลุกล่องกวางก่อนมานั่งกินบ้านร่องฟองนี่ และอยากจะบอกว่าตกมาค่ำมาคืนมา เปิ้นมีดนตรีโฟล์กซองหื้อเฮาฟังตวยครับ ใผอยากแจมก็สามารถนั่งขึ้นไปร้องเพลงได้ นั่งฟังเพลงชิลๆ กินเบียร์เย็นๆ มันตึงเหมาะแต๊ๆ นี่ครับทุกคน สักกำนึ่งอาการพี่ต่อก็เริ่มเปลี่ยน ว่าแต่ว่าเต๊อะกับร่องกวางจะใดบ่ฮู้ แต่ที่สำคัญเมาแล้วห้ามขับ แต่ถ้าอยากกลับเข้านอนแวะข้างตางเอา แต่พี่ต่อกลับถึงบ้านจะใดบ่ฮู้ ใผผ่านไปผ่านมาก็เรียนเจิญมาอุดหนุนกันได้นะครับ รับรองว่ามาแล้วได้เหิดได้เหินแน่นอน ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง PAITANGDAI ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม